เป็นเรื่องที่เราทำกันเป็นประจำนะครับ นั่นคือการจัดทีมยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบสอง ครับ แล้วมันจะมีใครบ้างตรงใจคุณหรือเปล่า อย่าเพิ่งรีบด่าครับ ดูก่อนแล้วค่อยด่า <laughs> ล้อเล่น ดูก่อนแล้วค่อยคอมเมนต์ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็มีตัวเลือกที่ไม่ตรงใจกันอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ครับ เราชวนทุกคนมาออกแบบทีมยอดเยี่ยมของทุกคนกัน แต่นี่คือทีมยอดเยี่ยมของผมในเกมเองละเลงข่าว ไปดูกันเลยครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
ตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มีนักเตะมากมายที่สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีจนแจ้งเกิดกันไปหลายรายเลย ทั้งกองหลังกองกลางและกองหน้า บางรายเนี่ยก็ไม่เคยอยู่ในสายตา แต่ปีนี้ผลงานกลับโดดเด่น บางรายก็รอเวลาที่ใช่กับแท็กติกที่ลงตัว และปีนี้ก็เป็นปีของพวกเขาครับ บางรายเนี่ยก็เล่นดีอยู่แล้ว แต่ผลงานปีนี้ดันโดดเด่นมากกว่าเดิมซะอีก นี่ก็ใกล้จะท้ายปีแล้วครับ วันนี้เนี่ยเราเลยจะมาสรุปรวม สิบเอ็ด นักเตะที่ฟอร์มดีที่สุดตลอดทั้งปีมาอยู่ในทีมยอดเยี่ยมของเรา ระบบที่จะใช้ครับ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูอย่าเพิ่งด่ามาเอมิเลียโน มาร์ติเนสครับ มาเริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูกันก่อนเลยนะครับ จริงๆ ตำแหน่งผู้รักษาประตูปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ต่างก็มีนักเตะหลายคนที่โชว์ฟอร์มเซฟได้โดดเด่น มันจะเป็นอารอน แรมเดลผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลที่ช่วยเซฟจนพาทีมขึ้นมาเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกในปัจจุบัน หรือจะเป็นตีโบกูตัวผู้รักษาประตูจากเรอัลมาดริดที่ช่วงต้นปีต้องบอกว่าฟอร์มดีสุดๆครับในปี สองพันยี่สิบสอง กูตัวนั้นเก็บคลีนชีทได้ไปถึง สิบหก ครั้ง และเสียไปเพียง สี่สิบห้า ประตูเท่านั้น เซฟจนพาราชันชุดขาวกลับมาเถลิงบัลลังก์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีกครั้ง และนอกจากนั้นนะครับเจ้าตัวก็ยังคว้ารางวัลส่วนตัวมาครองได้สำเร็จอย่างรางวัลบัลลงดอร์สำหรับผู้รักษาประตูนั่นคือเลฟยาชินอวอร์ดนั่นเองครับแต่ถ้าจะหาผู้รักษาประตูที่เรียกได้ว่าโดดเด่นทั้งฝีไม้ลายมือลีลาการเซฟรวมถึงการสร้างเกียรติประวัติที่ยิ่งใหญ่ให้กับตัวเองและชาติบ้านเกิดยังไงก็ต้องเป็นผู้รักษาประตูคนนี้ครับเอมิเลียโน มาร์ติเนสผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินาที่รับใช้สโมสรอย่างแอสตันวิลล่าณปัจจุบันถึงแม้ผลงานของสโมสรต้นสังกัดจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับแต่ผลงานส่วนตัวและผลงานทีมชาติกลับสวนทางกันเลยเพราะในปี สองพันยี่สิบสอง ครับเจ้าตัวสามารถเก็บคลีนชีทไปได้ทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะครับและเสียไปเพียงแค่ สี่สิบเก้า ประตูรวมทุกรายการโดยเฉพาะกับอาร์เจนตินาครับลงเล่นไป สิบสอง นัดเก็บคลีนชีทไปทั้งหมด เจ็ด นัดเลยนะครับเขาถือเป็นส่วนสำคัญนะครับที่พาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จด้วยจุดเด่นในการออกมาตัดเกมลูกเซฟมหัศจรรย์ก็มีบ้างแถมเด่นที่สุดเนี่ยคงเป็นเรื่องของการเซฟจุดโทษครับเซฟจุดโทษไปถึง สาม เซฟครับกับเนเธอร์แลนด์เนี่ยสองเซฟกับฝรั่งเศสในนัดชิงชนะเลิศอีกหนึ่งเซฟเก็บคลีนชีทได้มากที่สุดในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกถึง สาม ครั้งร่วมกับยาซินโบโนและจอร์แดนพิฟฟอร์ดจนทำให้เจ้าตัวนะครับได้รับรางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมโกลเด้นโกลบไปครองนั่นเองครับและด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมในฟุตบอลโลกกับอาร์เจนตินาต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเจ้าตัวกำลังมีกระแสข่าวกับหลายทีมโดยเฉพาะอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองครับซึ่งมันก็ทำให้หลายคนนะครับอาจมองว่าสโมสรแอสตันวิลล่าอาจจะเล็กเกินไปหรือเปล่าสำหรับผู้รักษาประตูคนนี้ที่มีชื่อว่าเอมิเลียโน มาร์ติเนสครับเอาละครับมาถึงตำแหน่งแบ็กโฟกันบ้างครับเริ่มมาที่แบ็กซ้ายเลยครับเตโอเอร์นันเดสจากเอซีมิลานแบ็กซ้ายก็มีหลายรายนะครับที่ค่อนข้างโดดเด่นชาวคาเซโลผลงานก็ยอดเยี่ยมกับแมนซิตี้ลุคชอผลงานก็เริ่มกลับมาดีกับแมนยูไนเต็ดแต่ว่าแบ็กซ้ายที่เราอาจจะมองข้ามไปไม่ได้จริงๆนั่นคือเตโอเอร์นันเดสครับแบ็กซ้ายจากเอซีมิลานในวัย ยี่สิบห้า ปีด้วยความสามารถที่หลากหลายเกมรุกก็ดีเกมรับก็แน่นการสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นลูกครอสหรือว่าการเปิดตัดเข้าใน สี่สิบห้า องศารวมถึงเขาเนี่ยก็ยังยิงเองได้อีกด้วยโดยในปี สอง พันยี่สิบสอง ครับ เจ้าตัวทำแอสซิสต์ไปแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง ทำประตูไปได้อีก หก ประตู ถือว่าครบเครื่องมากๆสำหรับแบ็กซ้ายรายนี้ ผลงานกับสโมสรซีซั่นก่อน พาเอซีมิลานคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาได้อีกครั้ง หลังจากปีศาจแดงดำเนี่ยหลับไหลไปนานถึง สิบเอ็ด ปีรวมถึงการเป็นผู้เล่นตัวหลักพาทัพตราไก่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกได้อีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยนะครับจะไม่สามารถช่วยฝรั่งเศสป้องกันแชมป์โลกไว้ได้ แต่ผลงานส่วนตัวถือว่าสุดยอดนะครับเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายครับดาวิดอาลาบาแต่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กปีนี้จริงๆก็มีหลายคนที่ฟอร์มโดดเด่นนะครับก็จะเป็นลิซันโดมาร์ติเนส อันโตนิโอรูดิเกอร์ รูเบนดิอาร์ตแต่ถ้าให้เลือกจริงๆเนี่ยนะครับคงต้องเลือกไปที่นักเตะที่ฟอร์มดี และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์และนักเตะที่เราเลือกมาเนี่ยคือดาวิดอาลาบาคือถึงแม้ว่าอาลาบาเนี่ยจะไม่ใช่เซนเตอร์แบ็กโดยธรรมชาติเติบโตมาจากการเล่นเป็นแบ็กซ้ายแต่ว่าจุดเด่นของอาลาบาคือมีชั้นเชิงการอ่านเกมการเข้าปะทะคู่แข่งที่ยอดเยี่ยมไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมทั้งบาเยิร์นมิวนิกและเรอัลมาดริดถึงจับเจ้าตัวมาเล่นในตำแหน่งนี้ครับนอกจากนั้นครับอาลาบายังมีดีในเรื่องของการออกบอลจากแดนหลังสู่แดนหน้าที่มีความแม่นยำว่าจะเป็นการออกบอลแนวลึกลูกกลางอากาศหรือว่าภาคพื้นดินรวมถึงอีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้าตัวที่ขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือการเล่นลูกนิ่งครับทั้ง set piece ยิงฟรีคิกและเติมขึ้นไปร่วมเล่นในเกมรุกถือว่าเขาแทนที่การจากไปของเซร์คิโอ รามอสได้อย่างหมดจดด้วยผลงานในปี สองพันยี่สิบสอง ครับอาลาบาทำไปแล้ว สาม ประตูกับ สี่ แอสซิสต์แถมยังคว้าความสำเร็จกับทีมได้อีกด้วยโดยการคว้าแชมป์ทั้งหมด สี่ แชมป์ในปี สองพันยี่สิบสอง ครับทั้งแชมป์ลาลิก้าซูเปอร์คัพเดเอสปานายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและยูฟ่าซูเปอร์คัพแถมปัจจุบันนะครับเจ้าตัวยังพาทัพราชันชุดขาวอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ลีกอย่างดุเดือดกับบาร์เซโลนาอีกด้วยผลต่อมาครับเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาวิลเลียมซาลิบาครับปี สองพันยี่สิบสองสำหรับวิลเลียมซาลิบาเซนเตอร์แบ็กในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากอาร์เซนอลถือว่าเป็นปีที่เจ้าตัวเหมือนได้เกิดใหม่จริงๆนะครับนี่คือการรอคอยโอกาสจากทัพปืนใหญ่ที่เขารอมานานถึง สาม ปีเลยก่อนหน้านี้ไม่มีโอกาสแม้แต่จะลงเล่นสักนัดเดียวครับตั้งแต่ย้ายมาจากแซงเอเตียนในปี สองพันสิบเก้า เนาะแต่ว่าการตัดสินใจปล่อยเขาไปอยู่กับโอลิมปิกมาร์เซยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันทำให้ผลผลิตของอาร์เซนอลชิ้นนี้เนี่ยออกดอกออกผลได้อย่างยอดเยี่ยมเลยละครับซาลิบามีพื้นที่ที่พิสูจน์ตัวเองได้ลงสนามบ่อยขึ้นความเก่งฉกาจของเขาก็มากขึ้นเรื่อยๆครับจนกระทั่งในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ครับมิเกลอาร์เตต้าตัดสินใจดึงซาลิบากลับมาสู่ถิ่นเอมิเรตอีกครั้งและด้วยโชคชะตาที่ดีของซาลิบาต้นฤดูกาลโทมิยาสุมีอาการบาดเจ็บครับอาร์เตต้าเลือกจะโยกเบนไวท์ไปเล่นแบ็คขวาตำแหน่งที่ว่างอยู่คือตำแหน่งเซนเตอร์แบ็คฝั่งขวาและแล้วพ่อหนุ่มรายนี้ก็ได้รับโอกาสพิสูจน์ตัวเองตั้งแต่เกมแรกของฤดูกาลเลยแหละครับการรอของซาลิบาสิ้นสุดลงครับเจ้าตัวตอบแทนความไว้ใจของมิเกลอาร์เตต้าได้เป็นอย่างดีโชว์งานได้อย่างโดดเด่นทั้งการบิวอัพเกมจากแดนหลังสู่แดนหน้าการออกบอลที่ยอดเยี่ยมเล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นการตัดเกมที่แม่นยำแถมเจ้าตัวนะครับยังมีดีที่การจบสกอร์ทั้งลูกกลางอากาศและลูกยิงไกลด้วยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาเคยโชว์ของเนี่ยในการยิงไกลในเกมที่เอาชนะบอร์นมัธ สามศูนย์ ด้วยนะครับเรียกว่าครบเครื่องมากๆสำหรับวิลเลียมซาลิบานอกจากนี้นะครับเจ้าตัวยังถือเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญที่พาปืนใหญ่รั้งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จจากการลงเล่นไปทั้งหมด สิบสี่ นัดและนี่คือสถิติตัวเลขของซาลิบากับทัพปืนใหญ่ในซีซั่นนี้ครับแย่งบอลกลับมาครองได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งดวลตัวต่อตัวกับคู่แข่งชนะ สี่สิบแปด ครั้งเคลียร์บอลทั้งหมด สามสิบแปด ครั้งดวลลูกกลางอากาศชนะ สิบเก้า ครั้งแท็กเกิลชนะ ยี่สิบสอง ครั้งดักสกัดบอล เก้า ครั้งต้องบอกว่าไม่มีใครคาดคิดเลยครับว่าไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยพอกลับเข้ามาสู่ทีมแล้วจะสร้าง Impact ได้ขนาดนี้น่าสนใจมากครับว่าซาลิบาจะเป็นส่วนหนึ่งของแนวรับและพาทีมปืนใหญ่ไปได้ไกลแค่ไหนในซีซั่นนี้ครับไปต่อกันที่แบ็คขวาครับอาชรัฟฮากิมีสำหรับแบ็คขวาในปีนี้ที่ผลงานถือว่าโดดเด่นเป็นอย่างมากครับนั่นคืออาชรัฟฮากิมีแบ็คขวาจอมบู๊จากเปเช่ ด้วยการมีร่างกายที่แข็งแรงและความเร็วเป็นจุดเด่นมันเลยทำให้ฮาคิมิเวลาเติมเกมรุกเนี่ยก็ดูบู๊สุดๆ เวลาเล่นเกมรับก็ดุดัน และการที่คู่แข่งเลี้ยงผ่านเข้าไปเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆครับถ้าพูดกันง่ายๆคือเติมสุดเส้นรับสุดขอบสนามเลยนะครับฮาคิมิเนี่ยมีองค์ประกอบความสมดุลในฐานะแบ็คขวาค่อนข้างครบถ้วนนะครับและน่าจะเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกไปแล้วทั้งการเล่นให้กับเปแอสเชที่มีผู้เล่นยอดเยี่ยมมากมาย หรือจะเป็นทีมชาติโมร็อกโกที่ถึงแม้จะไม่ได้มีซุปเปอร์สตาร์ล้นทีมแต่เขาก็เป็นส่วนสำคัญในการสร้างเซอร์ไพรส์ในฟุตบอลโลกที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าฮาคิมิเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นที่กาตาร์นะครับปิดตายเกมรุกทางฝั่งซ้ายของคู่แข่งได้เกือบหมดเลยมันจะเป็นเบลเยียมสเปนหรือแม้กระทั่งโปรตุเกสที่มากมายไปด้วยนักเตะเกมรุกคุณภาพมันจะทั้งเลอันโดรทรอสซาดานี่อัลโมลาเฟลเรอัลหรือว่าชาวฟิลิกฮาคิมิเอาอยู่หมดเลยครับและนี่คือสถิติตัวเลขของฮาคิมิกับโมร็อกโกในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกที่ผ่านมา ลงเล่น เจ็ด นัดครับ tackle ยี่สิบหก ครั้งเคลียร์บอล สิบสอง ครั้ง ดักสกัดบอล เก้า ครั้งบล็อกลูกยิง เจ็ด ครั้ง และทำได้หนึ่งแอสซิสต์ครับด้วยความที่โมร็อกโกยังต้องเล่นเกมรับเป็นหลักนะครับเกมรับก็ต้องแน่น จังหวะรอสวนกลับก็ต้องมีความเฉียบคมความแข็งแกร่งและความรวดเร็ว ซึ่งฮาคิมิเนี่ยถือเป็นส่วนสำคัญอย่างมากในสูตรสำเร็จเหล่านั้นครับและแน่นอนว่าตอนนี้ครับฮาคิมิและโมร็อกโกสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นชาติแรกในทวีปแอฟริกาที่สามารถเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในฟุตบอลโลกได้สำเร็จเขาจึงติดทีมยอดเยี่ยมของผมแบบ จำใจจำยอมจริงนะผมว่าฟอร์มมันเถียงไม่ได้จริงครับกองกลางครับ สี่ สี่ สอง เนาะเริ่มที่กองกลางตรงกลางเนี่ยผมแบบชอบมากกว่านี้ลูก้าโมดริชครับแม้ว่าปีนี้ครับลูก้าโมดริชจะอายุปาเข้าไป สามสิบเจ็ด แล้วนะครับแต่ว่าร่างกายความฟิตและฝีมือของเขาเนี่ยเหมือนมันเป็นดาวรุ่งที่พร้อมวิ่งพร้อมทำเพื่อทีมอยู่เสมอเลยอ่ะมันจะเป็นกับสโมสรมาดริดหรือว่าโครเอเชียก็ตามนะครับเขายังคงเป็นตัวหลักให้กับทีมทั้งศักยภาพและฝีมือของเขาเนี่ยก็แสดงออกมาให้แฟนบอลเห็นอยู่เรื่อยๆทั้งการลงมาเชื่อมเกมต่ำเพื่อนำบอลขึ้นสู่แดนหน้าการช่วยทีมแก้ pressing เปลี่ยนสถานการณ์จากงานยากให้เป็นงานที่ง่ายขึ้นการเติมเกมรุกขึ้นไปทำประตูก็ยังยอดเยี่ยมและสิ่งที่ทำได้ยากที่สุดในการเล่นฟุตบอลนั่นคือการเล่นฟุตบอลให้ง่ายที่สุดซึ่งโมดริชทำแบบนั้นได้ครับโมดริชสามารถออกบอลให้เพื่อนร่วมทีมเล่นได้ง่ายอยู่เสมอและเมื่อเพื่อนร่วมทีมเล่นได้ง่ายขึ้นการเค้นศักยภาพที่ดีมันก็ออกมาเช่นกันครับกองกลางไม่รู้กี่คนต่อกี่คนนะครับที่เล่นร่วมกับโมดริชแล้วแจ้งเกิดขึ้นมาได้เรื่อยๆไม่ว่าจะรุ่นเก่าอย่างโทนี่โครสหรือว่ารุ่นใหม่อย่างชัวแมนี่และแม้กระทั่งมาติโอโควาซิชที่แฟนเชลซีบ่นนักบ่นหนาเนี่ยแต่พอมาเล่นกับลูก้าโมดริชผลงานกลับกลายเป็นคนละคนเลยนะครับนักเตะในสไตล์แบบโมดริชเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าทีมขาดไม่ได้เลยครับ เราจึงจัดให้ลูก้าโมดริชเป็นหนึ่งในนักเตะที่ติดอยู่ในทีมยอดเยี่ยมปี สองพันยี่สิบสอง ครับ กองกลางคนต่อมาครับ เควินเดบรอย ถึงแม้ในปี สองพันยี่สิบสอง ความฝันของเควินเดบรอยจะต้องพังทลายไปอีกครั้งนะครับ ทั้งการพลาดท่าในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับแมนซิตี้ และการพาเบลเยียมชุดบั้นปลายของยุค Golden Generation ไปสู่การเป็นแชมป์โลกก็ไม่ได้เกิดขึ้น แต่อย่างน้อยๆครับ เจ้าตัวยังคงรักษามาตรฐานไว้ได้ดี คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ และผลงานส่วนตัวก็ไม่ได้ด้อยลงเลยแม้แต่นิดเดียวครับ ตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีครับ เรายังคงเห็นเขาพาทัพเรือใบโลดแล่นอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ทุกรายการ ซึ่งเดบรอยน์เนี่ยนะครับก็ยังคงเป็นจอมทัพที่อันตรายเสมอ ทั้งจังหวะการจบสกอร์ การสร้างสรรค์เกมที่เหนือความคาดหมาย และมักมีลูก key pass ยากๆให้เราเห็นเป็นประจำ และยิ่งแมนซิตี้มีกองหน้าคนใหม่อย่างเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์แล้วเนี่ยนะครับ ตัวเลขของเดบรอยน์ในการแอสซิสต์ก็ยิ่ง peak ขึ้นไปอีกครับ ยืนยันด้วยการมีผลงานมีส่วนร่วมกับประตูไปมากถึง สี่สิบหก ประตู แบ่งเป็นยิง สิบแปด ประตู และแอสซิสต์อีก ยี่สิบแปด ประตู จากการลงเล่นรวมทุกรายการ ห้าสิบสอง นัด และด้วยผลงานที่สุดยอดขนาดนี้ยังไงทีมยอดเยี่ยมปี สองพันยี่สิบสอง ก็ขาด playmaker รายนี้ไปไม่ได้แน่นอนครับ นี่คือมิดฟิลด์ที่หลายคนยอมรับนะครับว่าเป็นมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ครับ เอาละครับ เรามาถึงตัวริมเส้นกันบ้างนะครับ ริมเส้นฝั่งซ้ายครับ คิลิยัน เอ็มบัปเป้จากเปแอสเชครับสำหรับริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับจริงๆก็มีผู้เล่นหลายคนนะครับที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในปีนี้ไม่ว่าจะเป็นซองฮึงมินนักเตะเอเชียคนแรกที่คว้ารางวัลดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษราฟาเอลเรอาครับนักเตะทรงคุณค่าของเซเรียอาอิตาลีหรือวินิซิอุสจูเนียร์ดาวรุ่งยอดเยี่ยมของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่นักเตะในตำแหน่งนี้ที่โดดเด่นแบบก้าวกระโดดจริงๆคงจะหนีไม่พ้นท่านประธานของเราครับ เอ็มบัปเป้ฟอร์มดีวันดีคืนครับทั้งกับเปแอสเชและทีมชาติฝรั่งเศสมีทั้งความเร็วที่ยากจนใครจะฉุดอยู่การเอาตัวรอดในพื้นที่แคบก็ทำได้ดีการจบสกอร์ก็เฉียบคมสุดๆการสร้างสรรค์เกมให้กับเพื่อนก็ทำได้นะครับพิสูจน์ได้จากผลงานในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เอ็มบัปเป้มีส่วนร่วมกับประตูไปมากถึง เจ็ดสิบสาม ประตูยิง ห้าสิบห้า และแอสซิสต์อีก สิบแปด ประตูจากการลงเล่นรวมทุกรายการ ห้าสิบหก นัดครับด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีตอนนี้เนี่ยเอ็มบัปเป้ยิงประตูในฟุตบอลโลกไปแล้ว สิบสอง ประตูอีกเพียงแค่ ห้า ประตูก็จะสามารถทำลายสถิติดาวซัลโวสูงสุดในฟุตบอลโลกของมิโลสลาฟโคลเซ่ลงได้แล้วนะครับนอกจากนั้นฮะในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์เจ้าตัวยังสามารถสร้างสถิติมากมายครับทั้งการยิงแฮตทริกและการทำประตูสูงสุดในนัดชิงชนะเลิศและถึงแม้ฟุตบอลโลกครั้งนี้เอ็มบัปเป้จะไม่สามารถพาทัพตราไก่ป้องกันแชมป์โลกได้สำเร็จแต่เขาก็พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่าเขานี่แหละครับคือคนที่จะมาสืบทอดตำนานลูกหนังรุ่นต่อไปต่อจากเลโอเนล Messi และคริสเตียโน Ronaldo ครับเรื่องเส้นฝั่งขวาครับเลโอเนล Messi สำหรับตำแหน่งของเลโอเนล Messi ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าจะตรีกรอบให้เขาเป็นตำแหน่งปีกขวาเลยก็คงจะไม่ใช่นะครับอย่างที่เรารู้กันครับว่า Messi เนี่ยมีความหลากหลายและมีความยืดหยุ่นมากๆในการยืนตำแหน่งมันจะเป็นปีกขวาหน้าต่ำ playmaker หรือ false nine ทำได้หมดครับเพราะไม่ว่าจะตำแหน่งไหนเนี่ย Messi แม่งก็สามารถโชว์ศักยภาพที่สุดยอดได้ตลอดแม้วัยจะล่วงเลยไปถึง สามสิบห้า ปีแล้วก็ตามครับโดยอายุที่มากขึ้นการปรับวิธีการเล่นจึงสำคัญมากๆนะครับนั่นคือสาเหตุที่ทำไมเราถึงเห็น Messi ที่อายุมากขึ้นแต่ศักยภาพการยิงประตูและการสร้างสรรค์เกมไม่เคยตกลงเลยเฉพาะแค่ในซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม เนี่ยทั้งกับเปแอสเชและทีมชาติเนาะ Messi มีส่วนร่วมกับประตูมากถึง สามสิบแปด ประตูนะครับจากการลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัดยิงไป สิบเก้า แอสซิสต์อีก สิบเก้า และยิงทัวร์นาเมนต์ล่าสุดอย่างฟุตบอลโลกการพาอาร์เจนตินากลับมาคว้าแชมป์โลกในรอบ สามสิบหก ปีได้สำเร็จเนี่ยยิ่งเป็นเครื่องการันตีเลยว่าเลโอเนล Messi จะได้กลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกของยุคปัจจุบันอย่างแท้จริงครับชนิดที่ผมว่าเราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยแม้แต่นิดเดียวไม่ต้องสาธยายมากนะครับเรื่องราวความเก่งกาจของ Messi เราพูดไปหมดแล้วเดี๋ยวน้ำตาไหลอีกนะฮะอ่ะไปดูกองหน้ากันบ้างดีกว่าครับคู่หน้าคู่นี้เนี่ยผมบอกเลยถ้าเล่นคู่กันจริงๆเนี่ยเผลอๆเนี่ยจะยิงกันกระจุยกระจายนะครับคนแรกครับเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ครับต้องบอกแบบนี้ครับดาวรุ่งฟอร์มร้อนแรงจากลีกอื่นกี่สิบรายแล้วนะครับที่คิดว่าตัวเองเจ๋งตัวเองแน่เนี่ยสุดท้ายล้มเหลวในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะและหลายคนก็คิดว่านี่คือเวทีที่แข็งแกร่งที่สุดในการพิสูจน์ตัวเองบางคนอาจใช้เวลานานหลายปีเลยครับถึงจะปรับตัวได้บางคนก็ล้มเหลวแบบไม่เป็นท่าต่อให้มีเวลาปรับตัวมากมายขนาดไหนก็ตามสำหรับนักเตะรายนี้ครับไม่ว่าจะเวทีใหญ่ขนาดไหนก็ไม่เคยสะทกสะท้านเขาเลยแม้แต่น้อยครับเวลาในการปรับตัวไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ครับฮาแลนด์สามารถเบิกสกอร์แรกกับแมนซิตี้ได้เลยตั้งแต่เกมแรกที่ลงเล่นนะครับด้วยการยิงไป สอง ประตูในเกมที่พบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดหลังจากนั้นครับฮาแลนด์ก็ยิงประตูให้กับแมนซิตี้เป็นกอบเป็นกำยิงได้แม่งเกือบทุกเกมโอ้เหนื่อยใจไม่รู้จะหยุดมันยังไงเหมือนกันลงเล่นไปแล้ว สิบแปด นัดรวมทุกรายการนะครับแม่งยิงไป สิบสี่ นัดซัดไป ยี่สิบสาม ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์และมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูต่อเกมอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งจุดสอง ประตู ด้วยร่างกายที่สูงใหญ่มาพร้อมกับความแข็งแกร่งและความเร็วที่ยอดเยี่ยมแถมยังมีเพื่อนร่วมทีมรอบข้างที่เก่งกาจคุณภาพมันหยุดไม่อยู่เลยครับจริงๆฮะต้องบอกว่าเอาไม่อยู่แล้วตอนนี้ครับตอนนี้เนี่ยนะครับพรีเมียร์ลีกเพิ่งจะถึงเกือบครึ่งทางได้มั้งแต่ว่าฮาแลนด์เนี่ยแทบจะการันตีตำแหน่งดาวซัลโวไปแล้วนะครับเพราะตัวเลขการยิงประตูของเขาในลีกเนี่ยคือ สิบแปด ประตูมันทิ้งห่างอันดับสองอย่างแฮร์รี่เคนถึง หก ประตูเลยนะครับแถมฮาแลนด์เนี่ยยังไม่มีทีท่าเลยว่าจะหยุดยิงประตูตอนไหนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผลงานการออกสตาร์ทแบบนี้ถือว่ายอดเยี่ยมและควรติดทีมยอดเยี่ยมใช่ไหมล่ะครับคนต่อมาครับเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์คนล่าสุดครับคาริมเบนเซม่าขิงเนี่ยยิ่งแก่ยิ่งเผ็ดนะฮะคำนี้ใช้ได้ดีเมื่อมองมาถึงสถานการณ์ปัจจุบันของคาริมเบนเซม่าที่นับวันเนี่ยนะครับพี่แกเนี่ยก็ยิ่งดียิ่งดีมากขึ้นเรื่อยๆและถึงแม้ว่าฟุตบอลโลกที่กาตาร์เบนเซม่าจะไม่ได้มีโอกาสโชว์ฟอร์มเลยก็ตามแต่เขาก็ยังเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดของโลกโดยที่เราก็ไม่สามารถตั้งข้อสงสัยได้เลยนะครับรางวัลบัลลงดอร์ปี สองพันยี่สิบสอง มันคือคำตอบสำหรับทุกอย่างแล้วจริงๆครับมันคือข้อพิสูจน์ความสุดยอดของเบนเซม่าสำหรับผลงานในปีที่ผ่านมาและสำหรับผลงานในปีที่ผ่านมาในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับเบนเซม่าซัดไปแล้ว สามสิบเอ็ด ประตูกับ แปด แอสซิสต์ในวัย สามสิบห้า ปี จากการลงเล่นรวมทุกรายการ สามสิบแปด นัดคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับไอความครบเครื่องของเบนเซม่าเนี่ยนะครับมันก็มากมายซะจนคุณภาพมันเปี่ยมล้นมากๆมันจะเป็นการจบสกอร์ที่เฉียบคมทั้งบนพื้นและกลางอากาศการสร้างโอกาสให้ตัวเองและเพื่อนร่วมทีมแม้อายุจะมากแล้วแต่ว่าความแข็งแกร่งของร่างกายก็ยังดีอยู่และการที่กองหลังคู่แข่งจะมาเบียดเอาชนะได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนครับนี่จะเป็นคำตอบที่ว่าทำไมทำไมเราถึงต้องเลือกคาริมเบนเซม่ามาติดในทีมยอดเยี่ยมปี สองพันยี่สิบสอง ครั้งนี้ครับทั้งหมดนี้คือ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่ติดทีมยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบสอง ของทีมงานขอบสนามนะครับสำหรับเพื่อนๆล่ะครับคิดว่ามีใครที่ควรจะติดทีมยอดเยี่ยมในใจเพื่อนๆอีกบ้างลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์จัดเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงมาเลยนะเออไม่เห็นด้วยกับตัวนี้อยากได้ตัวนี้ตัวนั้นคอมเมนต์กันเลยครับแต่ว่าพูดคุยกันอย่างสร้างสรรค์แล้วกันนะฮะเอาแบบหอมปากหอมคอเนาะอ่ะหลายคนขัดใจตัวไหนตัวไหนตัวไหนก็ลองเข้ามาจริงๆมันมีอีกหลายตัวมากครับที่เล่นได้ดีแต่ว่าฟุตบอลมันเล่นได้สิบเอ็ดคนนะเนาะเราก็พยายามเลือกคนที่เราคิดว่าเอออันเนี้ยถ้าเราจะสร้างทีมอันนี้น่าจะเจ๋งสุดๆแล้วแต่ไม่รู้นะว่าเล่นด้วยกันจะ work ไหมแต่ว่านี่คือนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสอง นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบสอง อ่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกับคลิปนี้ครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ขอบสนามและเกมเองด้วยนะครับวันนี้เกมเองละเลงข่าวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ